สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้เราจะมา ดูดวงของท่านนะครับที่เกิดลัคนาราศีมีนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นการพยากรณ์โดยรวม เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของดวงชะตาในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับท่านที่ยังไม่ทราบลัคนา ให้ไปผูกดวงในเว็บไซต์ผูกดวงชะตา ต้องรบกวนไปผูกด้วยตัวท่านเองนะครับบางทีผมมาถามผมแอดไลน์มาผมไม่ได้จะไปว่างผูกดวงให้ท่านนะครับฉะนั้นก็รบกวนไปตรวจด้วยตัวของท่านเองนะครับ ท่านที่เกิดลัคนาราศีมีน ในเดือนนี้ เดือนมีนาคม ดาวพระอาทิตย์โคจรทับดวงชะตาท่าน ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอาลี สองดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นเกษตรครองเรือนของตนเองอยู่ในราศีเมษกุมกับดาวมฤตยูอยู่ ดาวพระพฤหัสบดีโคจรย้ายเข้าสู่กลุ่มดาวราศีธนูในช่วงวันที่สามมีนาคมอยู่ยาวไปจนถึงยี่สิบห้าพฤษภาเลยทีเดียวนะครับ เดินหน้านะพฤหัสบดีเดินหน้าอยู่ ที่กลุ่มดาวรูปคันธนู นะครับกลุ่มกับดาวเจ้าเรือนลาภ นะครับดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวพระราหูก็จอดรออยู่ นะครับอยู่ในเรือนพันธุเล็งมาที่ดาว การงานของท่าน เล็งกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภ ดาวพระพุธโคจรเป็นวินาศต่อเรือนชะตาของท่าน ฉะนั้นแล้วคันลองและวิถีเป็นไปความเป็นไปต่างๆของท่านนะครับ ที่เกิดลัคนาราศีมีนบางท่านผมทายดีแล้วมันยังไม่ดีอีกใช่ต้องดูตัว เองดูตรรกะดูปัญญาดูคันลองชีวิตตัวเองดูวิสัยทัศน์ดูมุมมองตัวเองตัวเองอวดอวดเก่งไหม อวดเบ่งไหมตัวเองศึกษาไหมตัวเองเรียนรู้ไหมตัวเองพร้อมที่จะพัฒนาไหมต้องดูปัญญาตัวเองเนื่องจากดาวแห่งปัญญา ดาวพฤหัสบดีเนี่ยดาวประจำตัวของท่านเนี่ยโคจร อยู่ในมุมที่ดีมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว นะในช่วงมีนา ตั้งแต่สามมีนาคมดาวพฤหัสบดีก็โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตรครองเรือนของตนซึ่งก็เป็นได้ปฐมเกณฑ์ด้วย นะเขาบอกพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย จะเป็นลักษณะที่ ดวงชะตา จะมี ความมั่นคงในวิถีทางการงานเพิ่มขึ้นนะบางท่านที่มีความมั่นคงอยู่แล้ววิถีทางการงานจะมีทิศทางที่ชี้ขึ้นมากขึ้นในดวงชะตานะเนื่องจากดาวการงานโคจรได้ตำแหน่งโดดเด่น บางท่านที่เกิดลัคนาราศีมีนจะมีเหตุการณ์ให้ได้บุกเบิก หรือมีหัวคิดทางการค้าเพิ่มขึ้นในเดือนนี้ นะครับมีหัวคิดในการต่อเติมกิจกรรมทางการงานในการปรับปรุงในการเปลี่ยนแปลงในการต่อยอดในครรลองชีวิตในเนื้อหาอันเกี่ยวพันกับงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานส่วนตัว อยากจะหยิบจับทำนู่นทำนี่ให้ตัวเองมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมในครรลองชีวิตในดวงชะตาท่านแน่นอน แล้วก็ดาวการเงินคือดาวพระอังคารโคจรเป็นเกษตรครองเรือนของตนเกษตรแปลว่ามั่นคงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเงินท่านที่ขาดเงินมาก่อนหน้านี้เงินในเดือนนี้จะไม่ขาดมือจะมีเหตุการณ์ ให้หาเงินได้มากในยิ่งที่ท่านทำงานเกี่ยวกับ โซเชียลธุรกิจออนไลน์ หรือ งานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยพัฒนาต่างๆหรือเทคโนโลยีต่างๆจะทำให้ด้านเกิดเงินเกิดทอง ดีเป็นพิเศษการเงินโฟตัวไหลผ่านมือมาดี ในดวงชะตา ในดวงชะตาในเดือนนี้ดาวพระศุกร์โคจรอยู่ในมุมลาภต่อชะตาจะมีโชคลาภจากสังคมจากเครือข่ายจากการติดต่อการสื่อสารการเดินทางการไป ติดต่องานราบรื่นคล่องตัวขึ้นแต่ในมุม ดาวพระราหูเล็งไปที่ดาวการงาน จะมีเหตุการณ์ให้เดินทางไกลมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงที่หลับที่นอนหรือมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ว่ากันไปในดวงชะตาของท่านดาวอาทิตย์โคจรทับจุดเกิดเป็นช่วงที่จะมีคนมากวนประสาท มีคนมาอิจฉาตาร้อนนะเราก็จะแบบปะทะได้ง่ายถ้าใครมาหาเรื่องหรือมาแบบ แสดงวาจาหรือแสดงคำพูดหรือแสดงอากัปกิริยาที่ไม่ดีต่อดวงเราต่อตัวเรานะครับเราอาจจะแบบโมโหง่าย ที่ต้องระวังอารมณ์ให้ดี อารมณ์จะร้อนแรงเป็นพิเศษแต่อย่างไรก็ดีดาวประจำตัวของเราคือดาวพระพฤหัสบดี นะของชาวราศี มีนท่านก็จะมีการให้อภัยการเก็บอารมณ์ได้หรือ จะเป็นลักษณะของปล่อยมันไปเถอะปล่อยแม่มันไปเถอะช่างมันปัญญามันอยู่แค่นั้นความคิดมันอยู่แค่นั้นมันก็ได้แค่นั้น เป็นช่วงดวงดาวขาขึ้นไม่ควรจะไปสนใจ หมูหมากาไก่ในที่ทำงานให้ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ตั้งหน้าตั้งตาเรียนรู้สดับองค์ความรู้ต่างๆที่จะเข้ามาให้ได้ต่อยอดให้ได้ ทำในดวงชะตา นะ ท่านใดที่เกิดลัคนาราศีมีนในปีนี้ ถ้าดวงยังไม่ดีเนี่ยให้พิจารณาปัญญาอย่างที่ผมพูดให้ฟังหลายๆคลิป พิจารณาตรรกะพิจารณาความสามารถ พิจารณาองค์ความรู้ที่มีว่ามันเพียงพอไหมเรามีไอดอลเป็นของตัวเองหรือหรือไม่ เราไปศึกษาจากคนเก่งกว่าแก่งกว่าที่เขาเป็นในด้านที่เราอยู่หรือไม่ นะถ้ายังไม่ ให้ไปศึกษาจากเขาที่เก่งกว่าเก่งกว่าในด้านนั้นๆที่เราเป็นอยู่ แต่อย่าไปเป็นเขานะก็จะเก่งขึ้น นะให้ปัญญาเราเปิดบางทีลากบุญอย่างบอกว่า ลากบุญรากชะตาเนี่ยมันบังไว้นะฉะนั้นแล้วดาวประจำตัวโคจรโดดเด่น เทคนิคในการทำงานจะดีขึ้น มีหัวคิดพลิกแพลงในกิจกรรมทางการงานเกิดขึ้น ใช้ช่องทางในการในสิ่งที่มีทำให้เกิดลาภผลทางการงานได้ เกิดปัญญาในการเรียนรู้สดับต่างๆเกิดขึ้นได้ดีในชุในดวงชะตา ตัวก็จะเป็นบ่อทางแห่งการสร้างลาภผลให้กับตัวเองเนื่องจากดาวประจำตัวกุมกับดาวพระเสาร์ มีเทคนิคพลิกแพลง อาจจะขาวบ้างดำบ้างก็ปล่อยไปแต่มันจะมีเหตุให้มีปัญญาในการพลิกแพลงสิ่งที่เป็นไปให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาหรือเกิดสิ่งดีๆกับกิจกรรมทางการงาน ความรักคู่ครองดาวพระราหูเล็งดวงชะตาอยู่บางท่านจะมีต่างชาติต่างประเทศคนนานๆทีเจอกันหรือมี บุคคลทางโซเชียลติดต่อเข้ามาเป็นที่ต้องตาต้องจิตต้องต้องใจกับกลุ่มคนหมู่คนในช่วงนี้นะบางท่านไม่มีคู่จะเจอใครอีกคนเข้ามาข้องเกี่ยวข้องแวะกับดวงชะตา ด้วยความที่ดาวพระพุธโคจรอยู่ในเรือนของ ราหู พุธอันธพาลวิวาทราหูจะต้องระวัง มีปากเสียง กับ คู่ครองคนรักทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างหรือมีเหตุให้ไม่เข้าใจกันอยู่บ้างหรืออยู่ดีๆมันมีอารมณ์แป๊บๆที่จะทะเลาะกัน อยู่บ้างมีการขุ่นมัวอยู่บ้างแต่อย่างไรก็ดีดาวประจำตัวโคจรโดดเด่นในดวงชะตา ยังคู่ครองคนรัก ยัง ยังยังไม่ไปไหนนะยังอยู่ยังสนับสนุนอยู่เบื้องหลังหรือยังคอยช่วยเหลืออะไรอยู่เบื้องหลังอยู่แบบลับๆในดวงชะตาบางท่านอาจจะมีการทำอะไรกับคู่ครองคนรักแบบลับๆไม่ปก ไม่เปิดเผยปกปิดซ่อนเร้นอยู่นะครับ หรือคู่ครองคนรักจะมีการเดินทางไกลไปกับท่าน หรือเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือเขาไปนอนที่อื่นกับท่านก็ได้ในดวงชะตาดาวพระราหูโคจรเล็งกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภ บ่อทางในการสร้างลาภเนี่ยย่อมเกิดขึ้นแต่ท่านที่เกิดลัคนาราศีมีนเนี่ยต้องระวัง ในดวงชะตาดาวพระราหูที่โคจรอยู่ในมุม พันธุ ต้องระวังมีปากเสียงมีปัญหากับญาติพี่น้องนะท่านใดไม่ได้ย้ายที่อยู่อ่ะแต่ถ้ามีดวง ถ้ามีแผนดวงมันมีว่าจะได้ย้ายที่อยู่นับจากนี้ไปเลยเนี่ยก็ย้ายได้เลยบางท่านย้ายงานเปลี่ยนงานมีการค้าการขายการลงทุนเกิดสิ่งที่ดีในดวงชะตา นะช่วงนี้มันจะมีโชคลาภลาภผลทางการงานนะ ต้องรีบทำ รีบหยิบจับในช่วงดวงดาวขาขึ้น มันมีโอกาสเกิดสิ่งดีๆทางการงานแต่ด้วยความที่ดาวราหูคือดาวแห่งความมัวเมายังเล็งชะตาในช่วงเดือนนี้ ต้องปรึกษาสดับจากคนรอบข้างอยู่บ้างนะมันมีโอกาส จากกิเลสของตนทำให้เสียหายบ้างแต่ถ้าเราชนะกิเลสของตนได้ก็จะไม่มีอะไรอย่าใช้กิเลสตัณหาความมัวเมาหรือความอยากกระหาย เข้ามานำหน้าชีวิตมากไปจะก่อให้เกิดความเสียหายได้ ฉะนั้นต้องใช้สติปัญญาในการ วางแผนดำเนินการเช่น อยากทำนู่นอยากทำนี่แล้วทำแล้วไม่ได้ไตร่ตรองไม่วิมังสา ย่อมเกิดสิ่งไม่ดีนะมีการไตร่ตรองวิมังสาเป็นขั้นเป็นตอนเป็นโปรเซสแต่อย่างไรก็ดีดาวประจำตัวโคจรโดดเด่นท่านก็จะมี การวางแผนการ การดำเนินทำกิจกรรมใดๆเปรียบประดุจ เหมือนมีคนมาคอยผลักดันช่วยเหลือแม้ท่านทำด้วยตัวท่านเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลจิตดลใจก่อให้เกิดสิ่งดีๆเกิดเกิดให้ก่อให้เกิดครรลองชีวิตดีๆในชะตา ก็ ในเดือนนี้ท่านที่เกิดลัคนาราศีมีนเนี่ย ก็ถ้าทำอะไร ก็จะหยิบจับทำอะไรก็ยังเป็นช่วงที่ดียังเป็นช่วงที่ จะเกิดสิ่งดีๆในดวงชะตาแต่ดาวมฤตยูยังโคจรในเรือนการเงิน เวลาได้เงินมามันยังมีเหตุการณ์มาบั่นทอนในสิ่งที่เป็นเงินของท่านมีเหตุการณ์จัดฉากให้เสียไปอย่างรวดเร็ว ถ้าเอาไปลงทุนได้หรือเอาไปแปลงเป็นหลักทรัพย์ได้ให้แปลงไป นะครับในดวงชะตาเอาไปซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงหลักทรัพย์ปรับปรุงสำนักงานปรับปรุงร้านปรับปรุงที่อยู่ไปย้ายร้านย้ายสำนักงานที่มี บางท่านมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะครับก็เกิดขึ้นได้ในดวงชะตาท่าน ช่วงนี้ท่านที่เกิดราศีมีนไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงจะมีเสน่ห์นิยม ต่อเพศตรงข้าม ต่อเพื่อนฝูงต่อกลุ่มคนบางท่านจะมีเพื่อนฝูงเก่าๆติดต่อมาหรือ หรือเป็นคนที่เคยติดต่อเนี่ยติดต่อเข้ามาอาจจะมีการตกลงผลประโยชน์กับเขาหรือเราไปให้ผลประโยชน์กับเขาเขาให้ผลประโยชน์กับเราก็ได้ ในเครือข่ายที่เราติดต่อเนื่องจากดาวศุกร์โคจรเป็นลาภต่อชะตาได้ลาภผลจากสังคมที่ติดต่อหรือบุคคลที่ติดต่อเครือข่ายที่ติดต่ออยู่บ้างในดวงชะตา นะช่วงนี้ศุกร์สามจากเจริญยิ่งยศนาม ดาวศุกร์ทำมุมกับดาวการเงินมีโอกาสบางท่านรอเงินก้อนสักอย่างหนึ่งเดือนนี้มันมีโอกาสได้แบบปุบปับฉับไว ในช่วงเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้ วันนี้กับผมชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับสวัสดีครับนะอย่าลืมกดติดตามมุมขวาด้านล่างให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ